Bike Update แหล่งข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ 2025 honda rebel 1100 Cruiser ที่รวมเอาดีไซน์คลาสสิกเข้ากับสมรรถนะสมัยใหม่ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์คันใหม่หรือชอบติดตามข่าวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆห้ามพลาดเด็ดขาด Honda Rebel 1100 ปี 2025 ยังคงดีไซน์แบบมินิมอลในสไตล์ cruiser ตามแบบฉบับของ Honda แต่มีการอัปเกรดเล็กน้อยที่ทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ดีไซน์แบบ bobber ยังคงมีอยู่ พร้อมตัวถังและบังโคลนที่ปรับแต่งใหม่เล็กน้อยเพื่อความสวยงามมากขึ้น ดูแข็งแรงแต่ไม่เทอะทะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและสไตล์ เครื่องยนต์ยังคงใช้แบบ 2 สูบเรียงขนาด 1,084 ซีซีจากรุ่นแอฟริกาทวินที่ให้กำลังประมาณ 86 แรงม้าและแรงบิด 72 ปอนด์ฟุตมอบพลังในช่วงกลางได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์ทำงานได้นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี จุดเด่นอีกอย่างคือระบบเกียร์ที่มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและ DCT Dual Clutch Transmission ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda หากคุณชอบการขับขี่แบบง่ายๆ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เอง DCT คือคำตอบแต่ถ้าคุณยังรักการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง แบบเกียร์ธรรมดาก็ยังคงมีให้เลือก ในด้านเทคโนโลยี Rebel 1100 ปี 2025 มาพร้อมโหมดการขับขี่ 4 แบบได้แก่ Standard Sport Rain และ User ที่สามารถปรับตั้งได้เองโดยแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง การควบคุมการลื่นไถลและการหน่วงเครื่องยนต์ให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ ด้านความสะดวกสบาย Rebel 1100 มีความสูงเบาะเพียง 27.5 นิ้วขึ้นลงง่ายเหมาะกับผู้ขับขี่หลายระดับตำแหน่งท่านั่งออกแบบมาให้สบาย ควบคุมรถได้ง่ายด้วยแฮนด์กว้าง และที่พักเท้าที่วางไปด้านหน้า ระบบกันสะเทือนด้านหน้าและหลังคุณภาพดี รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีแม้ถนนขรุขระ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ไฟเลดรอบคันและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นกระเป๋าข้างกระจกบังลมและพนักพิงหลังสำหรับสายเดินทางไกลถึงแม้จะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ก็มีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการขับขี่ที่สนุกและปลอดภัย สรุปแล้ว 2025 honda rebel 1100 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ ความแรงและความคุ้มค่าเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่ต้องการรถคันแรกที่ไว้ใจได้ และสายเก๋าที่อยากได้ cruiser ขี่สนุก ดูดีและดูแลง่าย ขอบคุณที่รับชม Bike Update อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้า